ครับก็สบายดีนะครับ มาพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับทางช่องนะครับไทซิ่งอินดี้สุรินทร์ครับ ครับมื้อนี้พามา เอาถึงเรื่องนะครับ เอาถึงเรื่อง ว่าเป็นอย่างนะครับค่ายของ ค่ายนี้นะครับค่ายคูโบต้านะครับ เขาถึงได้เป็น เจ้าตลาดนะครับพูดถึงในความรู้สึกของผมนะครับ บรรยากาศ จุดเฟี้ยง มื้อนี้ ไถบ่แล้วมาจุดเฟี้ยงไว้นะครับ มื้ออื่นจังสิมาไถให้เพิ่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศ แสบตาครับโอ้จุดสุดสิแล้วนะครับ จุดเฟี้ยงครับมื้อนี้ก็ได้เจ้าของนาเพิ่นมาจุดซอยนะครับ นี่ตุ้ย เข้าเรื่องเลยนะครับเอามาพูดถึงว่านะครับ ว่าคูโบต้านะครับในความรู้สึกนะครับเป็นหยังถึงคูโบต้าได้เป็นเจ้าตลาดนะครับในความรู้สึกนะครับ หลักๆเลยนะครับคือว่า ต้นทุนของคูโบต้าก็คือว่าหนึ่งนะครับ การดูแลนะครับการดูแลลูกค้านะครับ การดูแลลูกค้า แล้วก็เรื่องของอะไหล่นะครับ เรื่องของอะไหล่ การดูแลลูกค้าก็เร็วนะครับเร็วคือว่าก็ take care ลูกค้าดีนะครับภาษาบ้านเฮานะครับ take care ลูกค้านะครับ take care การ take care ลูกค้าการ รวดเร็วของ ทางด้านของคลังอะไหล่นะครับคลังอะไหล่ มีบริการตลอดนะครับเพื่อ รถก็ มีหลากหลายรุ่นนะครับให้เลือกหลายกว่านะครับ เพราะว่าสิเป็นรถ ที่ว่าเฮ็ดสำหรับเกษตรกรที่ว่าเพิ่นเฮ็ด ของในเรื่องของอ้อยของมันนะครับ ก็รถ ที่ใช้ในรถน้อยๆนะครับ28แรง20แรงที่ว่าใช้ในงานอ้อยนะครับ ก็ของเพิ่นก็มีนะครับที่ว่าของเพิ่นก็หลากหลายนะครับหลายรุ่นนะครับ มีทั้ง รุ่น L รุ่น M MU นะครับ ก็ของเพิ่นก็หลากหลายนะครับ แล้วก็ในคลังอะไหล่เพิ่นก็ ถือว่า พร้อมนะครับสำหรับ ชาวเกษตรกรนะครับที่ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะครับต่างๆนะครับ ซึ่ง กับอย่าง ของศิริพงษ์นะครับ <coughs> ศิริพงษ์แมชิเนอรี่นะครับ ของผมก็เป็นออกจากสาขาศิริพงษ์นะครับ ออกจากสาขาศิริพงษ์นะครับ <coughs> ก็ปีนี้เข้าปีที่4นะครับก็ถือว่าในภาพโดยรวมนะครับหลักๆก็ <coughs> เปลี่ยนถ่ายของเหลวธรรมดานะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน <coughs> น้ำมันคานหน้านะครับ น้ำมันคานหน้า กรองไฮดรอลิกกรองน้ำมันเครื่องนะครับหลักๆนะครับ <coughs> แล้วก็เติมน้ำมันขี่เลยนะครับ แต่ว่า ก็หลักๆเลยเฮาก็สภาพโดยรวมนะครับก็บ่ทันล้างนะครับ ล้างมื้อไหนนะครับ เขามาบอกให้ไปปั่นนามื้อนั้นนะครับ ก็เลยบ่ล้างนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับมื้อนี้ว่าสิล้าง แต่ก็สิได้ไปปั่นปลูกหญ้าให้เขาเจ้าอยู่ครับ เพิ่นบอกไว้นะครับ ครับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ ตัวผมเองนะครับที่ว่าเลือกใส่ของค่ายคูโบต้านะครับ หนึ่งเลยนะครับ มันอยู่ใกล้บ้านนะครับศิริพงษ์นะครับศิริพงษ์อยู่ใกล้บ้านแล้วก็เรื่องอะไรนะครับก็ ถือว่ายอมรับนะครับยอมรับว่าไว้ใจ ของทางค่าย ศิริพงษ์นะครับคือว่าเฮาก็ หนึ่งล่ะเฮา เป็นหยังมาเฮาก็หาอะไรได้ง่ายนะครับบ่มีรถคันไหนที่ว่าบ่ต้องการอะไรเร็วนะครับ สองเลยนะครับช่างเฮาก็ ว่าได้โทรบอกนะ โทรบอกนะครับ เพิ่นก็นัดมื้อนัดหยังให้เลยนะครับ ถือว่ารวดเร็วนะครับ การใช้งานรถการดูแลรักษารถนะครับรถก็บ่ถือว่า ถึงขั้นได้ซ่อมหนักนะครับเพราะว่าเข้าปีนี้ก็ เข้าปีที่4แล้วนะครับ ว่างานหนักๆครับ บ่ทันได้เห็นปานไหนนะครับ ว่าหลักๆก็มีแน่ ซีลล้อหน้าล้อหลังนะครับก็เป็นธรรมดานะครับรถใช้งานนะครับ เพราะของผมมันก็ รถ3 ปี4 ปีเข้านะครับ มันก็ตกไป นะครับ 3,143.0 ชั่วโมงนะครับ รถเข้าปีที่4นะครับ เข้าซีหน้านี่นะครับนี่เป็นท่อ F นะครับ เสียงหวานคือเก่าครับท่อ F นะครับนี่ครับ ท่อสูตร F นะครับ พูดถึงการใช้งานนะครับ การใช้งานก็โอเคครับ โดยรวมนะครับตัวนี้นะครับ L5018 นะครับถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่า มันปัญหากับบ่จุกจิกปานไหนนะครับ พวกซีลพวกหยังก็เป็น ธรรมดาของรถใช้งานนะครับ สำหรับท่านใดที่ว่า แค่ออกมาบ่ถึง100 ชั่วโมงได้50 40 ชั่วโมงแล้วรถพังนะครับ มันก็เป็นธรรมดานะครับลางเทื่อเราอาจจะมือใหม่แน่นะครับ มือใหม่แน่ แล้วก็บวกกับเวลาเราเลี้ยวเราหยังเราก็บ่ได้ระมัดระวังแน่จั่งซี้นะครับ มันก็เป็นผลซุอย่างนะครับ มันก็เป็นผลซุอย่างนะครับ ก็บ่แม่นว่ามันก็สิดีเสมอไปนะครับรถร้อยคนพันแม่เฮ็ดมานะครับเพราะจักผู้ใดประกอบจักผู้ใดใส่นั่นใส่นี่แน่นะครับเราก็ สิให้มันเป๊ะซุอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับของผม รั่วตั้งแต่50 ชั่วโมงแรกนะครับ ซีลล้อหน้านะครับรั่วตั้งแต่50 ชั่วโมงแรกนะครับก็ยอมรับว่า ใช้งานหนักนะครับ ในลางเที่ยเราก็ใช้แบบ ระมัดระวังที่สุดนะครับ แต่ว่าในลางเที่ยจังหวะ แต่ละจังหวะที่เราเฮ็ดนะครับ ที่เราใช้งานนะครับ มันก็อาจเราก็บ่ฮู้ว่ามันสิไปพ้อหลุมพ้อหยังนะครับ มันก็ บ่ฮู้นะครับ ก็กะหลายๆอย่างนะครับ นี่กะแขนกลางนะครับ แขนตึง แขนกลางกะ ยังปกติดีนะครับ มีแต่ตัวนี้ที่หักไปนะครับแล้วก็แขนปรับ ผานด้านขวานะครับเปลี่ยนใหม่นะครับตัวเก่ามันหลุดนะครับ ตัวนี้ก็ บ่มีอย่างไรนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็มีซึมเนี่ยจะอยู่ออกมองแขนครับกับไอ้ มอง ไอ้ที่ ฝาให้นะครับเนี่ยครับถ่ายไม่นะครับ ครับถ่ายไม่ครับถือว่าโอเคนะครับใส่ดีนะครับนี่ก็ลักษณะที่ว่า ผานมาท่านในลงพื้นนะครับ แต่ว่าบ่ท่านในไถนะครับบ่ท่านในงานไถมันก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ นะครับมันก็เฉียงนะครับ มันก็เฉียงเขาไปด้านหัวมือเนี่ยนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็เฉียงไปหาเสาหลังคาเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าจิกดีนะครับ ก็ได้ตั้งใหม่นะครับผมว่า ก็ถือว่าไถโอเคนะครับ ว่าคันอื่นมันก็บ่เป็นหยังของเพิ่นก็ไถม่วนนะครับวันนี้มาผ่านตัวนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังก็เลย ตัดออกเฮ็ดใหม่เลยนะครับ ครับ นี่แหละครับ ถึงว่า คูโบต้ามันได้เขาได้เป็น เจ้าตลาดนะครับเพราะว่าการบริการนะครับ แล้วก็ รถเข้ากับมีหลายรุ่นนะครับให้เลือกนะครับ มีหลายรุ่นแต่ว่าก็บ่ได้ ไปว่า ค่ายอื่นเพิ่นบ่ดีนะครับนิวจะเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับจอห์นเดียนะครับยันมานะครับแชมป์นะครับ ก็ดีนะครับแต่ว่าเฮาก็ หลักๆเลยนะครับ เฮาก็ต้องเบิ่งที่ว่า พื้นที่นะครับบ้านเฮานะครับเขาเล่นรุ่นไหนหลายนะครับพื้นที่แล้วก็เรื่องอะไรนะครับ สมมติว่าสิ้นล้อหน้าหัวนะครับคัน เฮาไปออกรถอยู่ยัง ว่าปีหรือว่าสารคาม หรือออกจาก แถวอื่นมานะครับที่มันอยู่ ไกลเขตบ้านเฮานะครับมันอยู่ไกลเขตบ้านเฮานะครับ มันก็อาจสิล่าช้า ในการส่งหรือว่าในการซื้ออะไรนะครับ ในบางเที่ยนะครับเฮาก็บ่ต้องไปรอสร้างศูนย์นะครับเฮาก็ บางตัวไหนเฮา พอเฮ็ดได้นะครับหรือว่าบางตัวไหนนะครับที่ว่าเขาซื้อมาแล้วให้สามารถให้สร้างแถวบ้านเฮา เยี่ยนทายได้เร็วเฮาก็ได้งานเร็วนะครับบ่ต้องรอนะครับ หนึ่งเลยนะครับที่ว่าคูโบต้าเขามีนะครับคือว่าเรื่องอะไรเรื่องหยังเฮามีพร้อมเฮาโทรไปเฮาก็จัดไปให้เฮาก็เข้าไปเอานะครับ มันก็เป็นหลักๆเลยนะครับที่ว่าคูโบต้านะครับสำหรับในความคิดของผมนะครับที่คูโบต้าเขาได้เป็น เจ้าตลาดนะครับ เป็นเจ้าตลาดนะครับ เป็นเจ้าตลาด เป็นเจ้าตลาดคือว่าเขตบ้านผมนี่ก็ส่วนมากจะเป็นค่ายสีส้มครับ ค่ายสีส้มนะครับเป็นเจ้าตลาดเลยนะครับ เพราะว่าการใช้งานการหยังก็โอเคนะครับการลงน้ำลงหยังก็ โอเคครับ รถก็ใช้ได้นะครับ เจ้าตลาดนะครับ L508 ยางหน้าก็เริ่มด้วนแล้วครับ เริ่มจะเบิดแล้ว <coughs> โดยรวมนะครับ รถ4 ปีนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆท่านใดที่ว่ามีแนวคิดแตกต่างจากผมก็ฝากคอมเมนต์มาได้ด้วยครับเด้อ ฝากคอมเมนต์นะครับ ติชมได้นะครับฝากคอมเมนต์อาจจะ เว้าหยังบ่เข้าหูท่านใดนะครับก็ขอโทษนะขออภัยนะครับ ในบาง คำบางนี่อาจจะเว้าบ่อันนี้แน่นะครับ เพราะว่า ถ้าเว้าจากความรู้สึกเจ้าของนะครับ การใช้งานรถมานะครับ มีหยังหลายครับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้แค่ส่ำนี้นะครับผู้ใดที่กำลัง เลือกกำลังแนมหารถไปใช้งานนะครับก็ ถือว่าค่ายของคูโบต้าก็โอเคนะครับก็บ่ ถือว่าขี้ร้ายนะครับก็ถือว่าใช้ได้ก็ เขาก็ได้เป็นที่หนึ่งในสายงานตลาดนะครับ เขาก็ถือว่ายอดขายก็ถล่มทลายนะครับ มีตัวไหนก็บ่ยั่งนะครับ มีตัวไหนก็เบิดเบิดเบิดนะครับ ตามที่ผมเข้าไปศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่ม มี กิเลสอีกแล้วครับ อยากได้ตัว M6240 นะครับ กิเลสเริ่มมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ผมมีอย่างไรครับ เดี๋ยวฝากไว้ ช่วงท้ายนี้นะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับทางช่องนะครับ รถไถซิ่งอินดี้สุรินทร์นะครับ ฝากไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับให้ ได้มีการได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับ